ทุกอย่างมีเหตุย่อมมีผลนะคะ เหตุใดในชาตินี้คุณเป็นที่รักและมีเพื่อนมากมาย เพราะว่า คุณเคยสร้างมนุษยสัมพันธ์ที่ดีต่อทุกคนในชาติก่อน สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะ วันนี้นะคะแอดมินมาแล้วนะคะแอดมินมา มีสูตรหนึ่งเน้นๆสามตัวสองตัวมาฝากท่านผู้ชมเลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ แอดได้สูตรหนึ่งมานะคะแอดรีบเอามาลงให้ทันทีเลยนะคะ ต้องขอขอบพระคุณนะคะท่านอาจารย์สูตรหนึ่งด้วยนะคะที่แบ่งปันให้กับ เอฟ ซี แล้วก็ทุกคนเลยนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าสูตรหนึ่งที่อาจารย์ให้มามีตัวไหนบ้างนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าสูตรหนึ่ง ในงวดวันที่ สิบหก สิงหาคมนี้จะเป็นยังไงบ้างมีไม่เยอะนะคะมีไม่กี่ชุดดูให้จบคลิปนะคะ แอดขอพื้นที่ในการทำ คลิปนะคะให้ครบแปดนาทีขึ้นไปนะคะจะได้ไม่ผิดกฎช่อง YouTube แล้วก็ช่วงที่มีตัวเลขนะคะแอดก็จะให้ดูตัวเลขไม่นานแอดก็เลยพูดเร็วไปหน่อยนะคะช่วงที่มีตัวเลขแอดอาจจะพูดเร็วไปหน่อยนะคะใครดูไม่ทันก็สามารถแคปหน้าจอเพื่อที่จะไปหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเอาไว้ได้เลยนะคะ ทางช่องไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันนะคะเป็นเพียงแค่แนวทาง เป็นสะพานบุญนะคะมาแบ่งปันเท่านั้น ใคร รอสูตรหนึ่งวันนี้มาแล้วนะคะแอดได้มาแอดก็รีบเอามาลงให้ทันทีจริงๆแล้วนะคะ ตัวเลข ในคลิปนี้นะคะมีไม่เยอะแอดดูแล้วนะคะว่า ตัวเลขสำหรับคลิปนี้นะคะใครดูจบนะมีโชคแน่นอนนะคะใครที่เข้ามาแล้วนะคะแอดก็ขอขอบพระคุณมากใครที่กดไลค์กดแชร์ให้แอดแล้วนะคะแอดขอขอบพระคุณมากเลยนะคะส่วนใครที่เพิ่งเข้ามานะคะแอดฝากกดไลค์กดแชร์ให้ช่องส่องหวย Channel ทางช่อง YouTube ด้วยนะคะอย่าเพิ่งทิ้งกันไปไหนนะคะมีเข้ามีหลุด อย่าเพิ่งทิ้งแอดไปไหนนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามีตัวไหนบ้างนะคะ สำหรับสูตรหนึ่งนะคะสามตัวสองตัวเด็ดๆเลยนะคะงวดที่แล้วนะคะเข้าหกเก้าเก้าหกเข้าตรงๆเลยนะคะ แอดขอแสดงความยินดีกับคนที่โชคดีด้วยนะคะส่วนใครที่ผิดหวังไม่ต้องเสียใจเดี๋ยวเรามาตามกันต่อในคลิปนี้นะคะ ช่วงนี้โควิดยังไม่หมดนะคะ โควิดยังไม่จบง่ายๆเลย เพราะฉะนั้นใครที่ออกไปทำงาน ออกไปทำธุระนอกบ้าน อย่าลืมใส่แมสใส่หน้ากากอนามัยกลับมาถึงบ้าน อย่าลืมทำความสะอาดมือล้างมือให้สะอาดอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าเลยยิ่งดีนะคะ เพราะเราไม่รู้เลยว่า มันจะตามเรามาหรือเปล่านะคะ จริงๆแล้วนะคะ เมื่อก่อนก่อนหน้านี้นะคะแอดก็ไม่ค่อยกลัวเท่าไหร่นะคะ แต่มาหลังๆนี่จิตตกหรือเปล่าไม่รู้นะคะ เริ่มกลัวไม่อยากจะออกไปไหนเลยนะคะ มีอะไรก็กินในบ้านหากินที่บ้านนี่แหละคือจะซื้อมาเก็บเอาไว้ใช่ไหมคะ เราไม่อยากจะออกไปถ้าไม่จำเป็นจริงๆแอดก็จะไม่ออกไปไหนนะคะ ก็จะอยู่ในบ้านนะคะ ทำงานทำอะไรอยู่ในบ้านนี่แหละค่ะ อย่าลืมสะสมบุญกันเยอะๆนะคะ สวดมนต์บ้างนะคะ มีเวลาช่วงนี้อาจจะมีเวลาเยอะเราก็สวดมนต์ใช่ไหมคะ จะได้ติดตัว เราไปทุกภพทุกชาติ เป็นเสบียงบุญนะคะ อย่าเพิ่งเบื่อกันนะคะ แอดอาจจะพูดทุกคลิป พูดบ่อยไปอย่าเพิ่งรำคาญนะคะ แต่แอดก็เชื่อว่านะคะ ท่านผู้ชมทุกคนเป็นสายบุญชอบทำบุญอยู่แล้วนะคะ ใครที่เข้ามาแล้วแอดขออวยพรให้โชคดี มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง อย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจน ขอให้รวยๆเฮงๆปังๆนะคะ และก็วันที่ สิบหก สิงหาคมที่จะถึงนี้นะคะ ขอให้โชคดีร่ำรวยกันทุกคนเลยนะคะ เราจะมาดูกันนะคะว่าวันที่ สิบหก นะคะ ได้ได้เฮแน่นอนนะคะ ถ้าเกิดแอดพูดผิดหรือว่าพูดคำไหนที่ไม่ชัดเจนไม่ถูกต้องแอดก็ขอโทษด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่ามีตัวไหนบ้าง ใครที่รอนะคะ สูตรหนึ่งแอดเอามาลงให้แล้วนะคะ ใครที่รอถามเข้ามาเยอะเลยนะคะ เพราะว่างวดที่แล้วนะคะ สูตรหนึ่งสูตรสองแล้วก็ของหมูทองนะคะ เข้าทั้งหมดเลยนะคะ และแอดก็มาสรุปให้ เพราะว่าอาจารย์นะคะ โทรมานะคะ ให้เน้นให้สรุปให้หน่อยงวดนี้ งวดวันที่หนึ่งสิงหาที่ผ่านมานะคะ แอดก็เลยมาสรุปให้ แล้วก็มีไม่กี่ชุดนะคะ ใครที่เข้ามาใหม่นะคะ สามารถย้อนกลับไปดูคลิป ที่แอดลงของแต่ละงวดได้นะคะ มันก็มีเข้ามีหลุดนะคะ แต่ว่าส่วนมากจะเข้านะคะ นี่เข้ามาหลายงวดแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ใครชอบก็ไปหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเอาไว้ได้เลย ดูไม่ทันก็สามารถแคปหน้าจอนะคะ อย่าลืมดูแลสุขภาพนะคะ แอดก็เป็นห่วงทุกคนเลยนะคะ ที่จะลืมไม่ได้ก็คือ ขอเป็นกำลังใจให้กับทีมแพทย์พยาบาลนะคะ เจ้าหน้าที่ทุกท่านเลยนะคะ ที่อยู่แนวหน้านะคะ คอย ทำงานเต็มที่ช่วยเหลือเต็มที่แล้วก็ สู้แบบด้วยใจเลยนะคะ สู้ทั้งน้ำตาว่างั้นนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ทางช่องส่องหวย Channel ขอเป็นกำลังใจให้กับทีมแพทย์พยาบาลเจ้าหน้าที่ทุกท่านเลยนะคะ ขอให้ผ่านวิกฤตโควิดนี้ไปด้วยกันนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ เราไม่มีอะไรเราก็ ขอเป็นกำลังใจให้นะคะ บางคนอาจจะไม่มีกำลังทรัพย์เพื่อที่จะช่วยเราก็เป็นกำลังใจให้นะคะ หยุดเชื้อเพื่อชาตินะคะ ช่วยกันนะคะ ดูแลกันดูแลครอบครัวดูแลคนที่เรารักดูแลพระในบ้าน ดูแล กันซึ่งกันและกันนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะช่วงนี้นะคะ รักกันก็อย่าเพิ่งเจอกันเลยนะคะ คิดถึงก็อดเอาไว้นะคะ อดใจเอาไว้ค่ะ ให้โควิดมันหายไปก่อนนะคะ แล้วเราค่อยมาเจอกันอย่างนี้นะคะ เพราะฉะนั้นนะคะช่วงนี้ อยากเจอเราก็โทรวิดีโอคอลคุยกันก็ได้นะคะ เพื่อนๆ คุณพ่อคุณแม่ทุกท่านเลยนะคะ แอดเข้าใจนะคะ เพราะบางบางครอบครัวอาจจะอยู่คนละที่เลยนะคะ เป็นอะไร เป็นโรค โควิดเป็นอะไรที่ทำร้ายจิตใจคนมากเลยนะคะ เพราะว่าเป็นโรคที่ไม่สามารถที่จะดูแลกันได้ ไม่สามารถที่จะ แม้กระทั่งวันสุดท้ายนะคะ ก็ไม่สามารถที่จะ คือ ล่ำลากันนะคะ อืม จริงๆแล้ว แอดดูบางข่าว แอด แอดนั่งร้องไห้เลยนะคะ แอดสงสารนะคะ ก็สงสารตัวเองด้วยนะคะ แล้วก็สงสารบางคนลำบากกว่าเราอีก เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ว่าตัวเลขมีตัวไหนบ้างนะคะ สามตัว เจ็ดเก้าสี่หนึ่งห้าศูนย์แปดเจ็ดสองหกสี่สี่แปดเจ็ดหกสี่เจ็ดสามสี่เก้าสามสี่แปดสาม ใครวิ่งนะคะ ชอบวิ่งนะคะ วิ่งไปเลยมีศูนย์มีเก้ามีเจ็ดนะคะ ส่วนสองตัวก็จะมี เก้าสามแปดสามเก้าห้าห้าแปดเก้าสี่สี่เจ็ดเจ็ดหกเจ็ดสองศูนย์เจ็ดเจ็ดเก้าสองศูนย์สองหก อย่าลืมกลับด้วยนะคะ เลขหกกับเลขเก้าก็เป็นตัวเดียวกันนะคะ และอีกเพิ่มนะคะ เห็นไหมคะ อยู่ตรงกลางนะคะ มี หนึ่งห้าศูนย์ห้าหนึ่งแปดเจ็ดหนึ่ง ด้วยนะคะ สี่แปด ด้วยค่ะ แอดขอโทษด้วยนะคะ แอดไม่ได้ลงนะคะ แอดลงไม่หมดเลยนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ตัวเลขนะคะ มีไม่เยอะนะคะ เห็นไหมคะว่าอย่าลืมตัดสองตัวหน้าสองตัวท้ายด้วยนะคะ ตัวเลขมีไม่เยอะ ใครชอบก็จัดไปเลยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ แอดขอขอบคุณมากนะคะ ที่ดูคลิปของแอดจนจบนะคะ จะได้ไม่ผิดกฎของช่อง YouTube นะคะ ถ้าใครไม่ชอบก็ผ่านไปได้เลยนะคะสำหรับคลิปนี้แอดก็ขอขอบคุณมาก ขอให้รวยๆเฮงๆปังๆทุกคนนะคะ ขอลาก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ